ครูประถมศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจะพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพหรือมีทักษะทั้งหลายที่กล่าวมา ครูคือผู้ที่สำคัญยิ่งที่จะช่วยสนับสนุน ส่งเสริม อำนวยความสะดวก คอยชี้แนะแนวทาง คอยเป็นที่ปรึกษา ผลักดัน และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ จนกระทั่งสามารถแสดงศักยภาพต่างๆออกมาได้อย่างครบถ้วน และครูผู้สอนที่ดี ต้องมีลักษณะและมีสมรรถนะต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อสามารถนำความรู้ ทักษะและเจตคติของตนเองมาพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีทักษะและมีเจตคติที่ดีที่พร้อมจะออกไปประกอบอาชีพและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ในที่สุด คุณลักษณะของครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือครูต้องมีความรอบรู้ ทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือนักเรียน ให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองให้ได้เต็มศักยภาพ และส่งเสริมให้เกิดความเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ผู้เรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา ครูต้องปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยี และคอยแนะนำแนวทางการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเด็กอย่างเข้าใจ เป็นผู้มองการกว้าง คิดไกล ใฝ่รู้ ครูจะต้องจัดระบบการเรียนรู้การสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ครูประถมได้นำสมรรถนะครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดเพื่อให้ครูได้นำไปปรับใช้พัฒนาตนเองและการเรียนการสอน ให้ทันสมัยเหมาะสมกับยุคเทคโนโลยีในปัจจุบัน สมรรถนะหลัก ห้า ประการสำหรับครูที่นำมาปรับใช้ได้แก่ การมุ่งสัมฤทธิ์ผลของการปฏิบัติงาน การบริการที่ดี การพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม จริยธรรม และจรรยาบรรณของครู ครูผู้สอนต้องมีทักษะดังนี้ ผู้สอนต้องมีความรู้และทักษะในเรื่องที่สอนเป็นอย่างดี เพราะหากผู้สอนไม่เชี่ยวชาญในเรื่องที่สอนหรือถ่ายทอด ก็ไม่สามารถทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างบรรลุเป้าหมาย ผู้สอนต้องเข้าใจแนวคิดที่ว่าผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ขึ้นเองได้ ผู้สอนต้องมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากกิจกรรมการเรียนการสอนที่ใช้ในเทคโนโลยีจะช่วยกระตุ้นความสนใจให้แก่ผู้เรียน ยิ่งถ้าได้ผ่านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้การสอนอย่างมีประสิทธิภาพและยิ่งช่วยส่งเสริมทักษะที่ต้องการได้ ผู้สอนต้องสามารถจัดกิจกรรมให้เชื่อมโยงระหว่างผู้เรียนด้วยกัน ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน และระหว่างผู้สอนในสถาบันศึกษาเดียวกันหรือต่างสถาบันศึกษา ผู้สอนต้องมีทักษะการสื่อสาร ทั้งการบรรยาย การยกตัวอย่าง การเลือกใช้สื่อ การนำเสนอสื่อ รวมถึงจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม นำไปสู่ความเข้าใจและสามารถเรียนรู้ได้บรรลุเป้าหมายได้ตามที่กำหนดไว้ ผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จำเป็นต้องสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายแปลกใหม่ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเองให้มากที่สุด ผู้สอนต้องเป็นมากกว่าผู้ถ่ายทอดความรู้โดยตรงเพียงอย่างเดียว ผู้สอนต้องมีมุทิตาจิตต่อผู้เรียน ต้องแสดงออกถึงความรักความห่วงใยอย่างจริงใจต่อผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเชื่อใจ ส่งผลต่อการจัดสภาพการเรียนรู้ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งเป็นสภาพที่ผู้เรียนจะมีความสุขในการเรียนรู้และจะเรียนรู้ได้ดีที่สุด นวัตกรรมที่เลือกก็คือนวัตกรรมด้านการเรียนการสอน ในยุคปฏิรูปการศึกษาทำให้นักวิชาการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาต่างก็ตื่นตัวจะพัฒนางานด้านการศึกษา โดยเฉพาะครูผู้สอนในทุกช่วงชั้น ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างก็พยายามที่จะปฏิรูปการเรียนรู้แต่ก่อนที่จะมีการปฏิรูปการเรียนรู้ ครูผู้ซึ่งถือเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนจำเป็นต้องปฏิรูปการสอนของตนเองเสียก่อน ดังนั้นครูผู้สอนจึงต้องพยายามที่จะคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ เพื่อนำไปปรับใช้กับระบบการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน คุณลักษณะของนวัตกรรมทางด้านการเรียนการสอน นวัตกรรมทางการเรียนการสอนควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นสิ่งใหม่เกี่ยวกับการสอนทั้งหมด เช่น วิธีสอนใหม่ๆ สื่อการสอนใหม่ ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อน สอง เป็นสิ่งที่ใหม่เพียงบางส่วน เช่น มีการผลิตชุดการเรียนการสอนสอนรูปแบบใหม่ แต่ยังคงรูปแบบเดิมเป็นหลักอยู่ ตัวอย่างเช่น เนื้อหา บัตรความรู้ บัตรทดสอบ แต่มีการเพิ่มบัตรฝึกทักษะการคิด บัตรงานสำหรับผู้เรียน เป็นต้น สาม เป็นสิ่งใหม่ที่ยังอยู่ในกระบวนการทดลองว่ามีประสิทธิภาพในการนำไปใช้มากน้อยเพียงไร เช่น การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการเข้าไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกรายวิชา สี่ เป็นสิ่งใหม่ที่ได้รับการยอมรับและนำไปใช้บางส่วนแล้ว แต่ยังแพร่หลาย เช่น แหล่งการเรียนรู้ท้องถิ่น มีวนอุทยานแห่งชาติอยู่ในท้องถิ่นนั้น แต่เนื่องจากมีอุปสรรคเกี่ยวกับการเดินทางจึงไม่เป็นที่นิยมของสถานศึกษาต่างๆ ห้า เป็นสิ่งที่เคยปฏิบัติมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ค่อยได้ผลเนื่องจากขาดปัจจัยสนับสนุนต่อมาได้นำมาปรับปรุงใหม่ทดลองใช้และเผยแพร่จัดว่าเป็นนวัตกรรมได้ ประเภทของนวัตกรรมทางด้านการเรียนการสอน ปัจจุบันนี้มีบุคลากรทางวงการศึกษาต่างก็ผลิตนวัตกรรมทางด้านการเรียนการสอนออกมาจำนวนมากขึ้นอยู่กับสภาพปัญหาของการจัดการเรียนการสอนของแต่ละท้องถิ่นหรือเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนทั้งนี้มักใช้เกณฑ์มาตรฐานของสำนักงานรองรับมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ เป็นบรรทัดฐานที่กำหนดเป้าหมายว่าต้องทำนวัตกรรมเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามเกณฑ์การประเมินมาตรฐานการศึกษา ถ้าผู้เรียนโรงเรียนใดมีลักษณะหรือคุณภาพไม่ถึงเกณฑ์ ก็จะหาแนวทางวิธีการที่จะสร้างนวัตกรรมมาใช้เป็นเครื่องหรือปัจจัยที่จะทำให้คุณภาพของผู้เรียนสัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายมากขึ้น นวัตกรรมทางด้านการเรียนการสอนจำแนกประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมประเภทผลิตหรือสิ่งประดิษฐ์ เช่น ชุดการเรียนการสอน ชุดแบบฝึกทักษะ ชุดการฝึก ชุดฝึกทักษะ เกม การ์ตูน นิทาน เอกสารประกอบการเรียนการสอน เป็นต้น สอง นวัตกรรมประเภทรูปแบบ เทคนิค วิชา วิธีการสอน วิธีการสอนคิด วิธีการสอนโดยการจัดการเรียนรู้แบบวิธีสอนตามแนวพุทธวิธี วิธีสอนแบบบูรณา วิธีสอนโครงงาน วิธีสอนโดยการตั้งคำถาม นวัตกรรมการเรียนการสอน สร้างเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นวัตกรรมที่นำมาใช้อาจมีผู้คิดขึ้นก่อนแล้วหรือคิดขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ นวัตกรรมการเรียนการสอนส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นแนวคิดหรือวิธีการ เช่น รูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือ การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรืออาจมีลักษณะที่เป็นสื่อการเรียนการสอน เช่น บทเรียน คอมพิวเตอร์ และชุดการสอน เป็นต้นค่ะ